ผมชอบเดินทาง เพราะการเดินทางทำให้ผมได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ทริปนี้ผมจึงเลือกมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เมืองทางผ่าน แต่สำหรับผมเป็นเมืองที่ต้องห้ามพลาดจริงๆเลยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบถ่ายรูป แล้วก็พักหลังๆเนี่ยคือมันมันไม่ค่อยได้มีโอกาสออกจากกรุงเทพเพราะมันติดงานอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็จะคอยบอกกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยต้องหาเวลาแบบออกจากกรุงเทพบ้าง ก็เลยพอมีโอกาสได้ทำงานกับทททเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้ผมออกมาถ่ายรูปแบบ สไตล์ผมอ่ะมันก็เลย ก็เลยรีบฉวยโอกาสนั้น ไปถ่ายรูป เหมือนถ่ายรูปเก่งฮะ ก็เลยเลือกว่าแบบเฮ้ยเราลองอะไรใหม่ๆดีกว่าก็ลองมาเพชรบูรณ์ที่ที่ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จักแต่เคยมา ถ่ายโฆษณาบ้างเคยมาถ่ายหนังบ้างแล้วก็จำได้ว่าสวยมาก ถนนสวยมากน่าขับรถ แบบมีความเป็น ทัสกานีเบาๆอะไรเงี้ยมันก็ คนอะมักจะลืมว่าแบบ ประเทศไทยมันแบบมันหลากหลายจริงๆไงคือ พอนึกถึงเขาก็จะต้องแบบนึกถึงเฉพาะแบบ ภาคเหนือเท่านั้นอะไรเงี้ยก็เลย จะบอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาค้อเพชรบูรณ์นี่คือก็ไม่แพ้ไม่แพ้ใครเขาเลยสวยจริงๆ คือเราเคยมาทำงานเห็นทุกอย่างแบบผ่านๆไง แล้วแบบตอนเราทำงานเราก็ไม่ค่อยมีแบบเวลากับตัวเองไม่ค่อยมีสมาธิกับ แวดล้อมก็จำได้ว่าโอ้โหมันมีอะไรสวยเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เคยถามใครเลยว่ามันคืออะไรบ้างก็เพิ่งจะรู้ว่านี่คือผาซ่อนแก้ว <laughs> แล้วก็เพิ่งรู้ว่านี่คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
ที่นี่เริ่มสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ ประมาณปีห้าหนึ่งแต่โดยก่อนนั้นเป็น เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะก็คือตั้งแต่ปีปีสี่เจ็ด
อ๋อเริ่มจากเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก่อน
ถูกต้องโยม
อ๋อแล้วทุกวันนี้ก็ยังก็ยังรับคนมาปฏิบัติธรรมอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็ยังรับปฏิบัติธรรมอยู่ ทั้งชาวบ้านแล้วก็พระที่อยู่เนี่ย ในช่วงบางครั้งบางเวลา ไม่จำกัดวันนะ นะก็จะมี เป็นลูกสีนะเขาเรียกว่าลูกแก้วก็ลอยนะ
อ๋อนั่นคือที่มาที่ไปของชื่อ
ถูกต้องโยม
อ๋อ พอหลวงพี่เล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อที่สร้างที่นี่เนี่ย เป็นศิลปินก็เลยไม่แปลกใจเพราะถ้าดูดูจากเจดีย์ตรงนี้เนี่ย เอาเป็นว่าผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ในประเทศไทย พื้นที่บริเวณรอบด้านไอ้ผาซ่อนแก้วที่อยู่อยู่ล้อมวัดอะไรเงี้ยมันอันนั้นแบบโอ้โหตะการตามาก เหมือนเป็นแบบโรงแรมห้าดาว <laughs> คือมันมีเขาล้อม ลมเย็นอากาศดี ก็ก็น่าอยู่อะ คืนนี้ผมจะเดินทางไปที่ภูทับเบิกเพราะสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาดของเพชรบูรณ์ก็คือความสวยงามของทะเลหมอกผมว่ามันตื่นเต้นมากเลยกับการที่จะรอลุ้นว่าหมอกจะเป็นยังไงและสวยแค่ไหน ภูทับเบิกอยู่ที่เพชรบูรณ์ สวยมากครับ ผมว่าผม คงไม่ต้องบรรยายหรอก เราว่าคนไทยอ่ะโชคดีนะคือบางทีเราก็แบบ เราลืมไปด้วยซ้ำไปว่าแบบจริงๆประเทศเรามันมันสวยแค่ไหนแต่ไอไอไอที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของไอสถานที่เที่ยวหรือ ภูมิหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันเป็นคนซะมากกว่า นี่ไข่ปิ้งใช่ไหมฮะ มันเผานี่ขายยังไงฮะ อ่าขอบคุณครับผมเท่าไหร่
อ้าว
โอ้ยลดไม่ได้เหรอ
ตัวจริงหล่อกว่าในทีวีเยอะเลย
งานพูดพูดพูดให้กล้องเขาฟังหน่อยเอาอีกทีนี้เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อันนี้แอปเปิล อ่า หล่อกว่าในทีวีเยอะเลยค่ะ
คนเพชรบูรณ์จริงใจมาก และเอวมันหายไหนอ่ะนี่มันใช่ผู้หญิงมันเนี่ย
รู้สึกว่านมใหญ่ไป
ยังไม่เอาออกหน่อยนะนมเอามามาเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกับแม่หน่อยไหนกล้อง
มีกางเกงคู่กับเสื้อนะ
และนี่คือพูดจากประสบการณ์ที่ได้เดินทางมาทั่วโลกอะไรเงี้ยคนไทยจะค่อนข้างเปิดอกเปิดใจที่จะรับคนข้างนอกฮะอันนี้คืออะไร
มันโถค่ะ
อืม
เห็ดหอมทอดซีอิ๊วค่ะ
คนทำหน้าตาเป็นไง
หน้าตาดีค่ะ คล้ายๆเคนภูมิภูมิ
เอ้าไหนบอกคล้ายผมไง
ก็คนละไซส์กันนะคะ
เอาคนละสาย <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย
ขาหมูยูนาน
อ่าขาหมูยูนาน
เสิร์ฟพร้อมหมั่นโถค่ะ
อ่าจิ้มอันนี้ฮะอันนี้ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อ้าปากกว้างๆ
อืมยิ้มสยามมันเป็นเรื่องจริงอะฮะเขียนเบอร์ใครไว้เนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ เบอร์กิ๊กอนันดาจับมือค่ะเมื่อกี้
คือถ้าถ่ายรูปสไตล์ผมผมจะถนัดอย่างเงี้ยเดินแล้วก็ถ่ายปั๊บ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  พากได้มันมากเลย คือไม่ได้รังเกียจใครอะไรยังไงนะแต่ถ้าถ้าเราจะถ่ายรูปอ่ะ คือคนเยอะอย่างเงี้ยมันถ้า ต้องปลอมตัวหน่อยอ่ะ <laughs> นึกออกไหม กดเลยนะ ชอบกินแบบผสมผสมอันนี้น้ำยาป่าอันนี้น้ำพริกหวานอันนี้
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ ส่วนตัวผมชอบแบบ อันนี้มันจะเค็มๆเผ็ดๆหน่อยนะอันนี้ก็จะมีแบบความข้นๆหวานๆเนี่ยผมใส่ผสมกัน มามา อืม ใช่ไปหรือเค็มๆข้นๆ ถ้า ใครมีโอกาสนะฮะขึ้นมาที่เพชรบูรณ์นี่ก็ห้ามพลาดเลยฮะ ผาซ่อนแก้ววัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว บริเวณเขาค้อนะฮะผมแนะนำเลยถ้าคุณเป็นคนแบบขี่มอไซค์เนี่ยก็เอามอไซค์มาขี่ซะถนนมันสวยมากอากาศดีเอาเสื้อหนาวมาด้วยนะห้ามลืม แล้วก็พอเสร็จเขาค้อเนี่ยนะฮะพอแบบเราได้อยู่แบบที่พักเก๋ๆกินกาแฟถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ห้ามพลาดเลยนะครับ บูทับเบิก สวยจริงๆอันนี้แบบยอมรับไม่เคยคิดว่ามี เคยเคยเคยได้ยินไหมตอนแบบคนไทยแบบเดินทางต่างต่างประเทศแล้วแบบโอ้ยบ้านเราก็อย่างนี้บ้านเราก็มีอย่างนี้ มันก็ดูหน้าหมั่นไส้นิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ในลึกๆในในใน ในใจผมผมก็รู้ว่าเออมันก็จริงนี่หว่าบ้านเรามันก็มีดีเยอะ
แบกเป้สะพายกล้องท่อง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดของเมืองไทยกับพวกเขาเหล่านี้ได้ทุกสัปดาห์ ติดตามที่ Facebook Fanpage เมืองต้องห้ามพลาด